หรือ ซี อี โอ สำหรับวงการจัดการความรู้นั้น ถ้าผู้บริหารสูงสุดเป็นแชมเปี้ยน คือ เห็นคุณค่าและดำเนินการผลักดัน การจัดการความรู้ KM เรื่องที่ว่ายากทั้งหลายก็จะง่ายขึ้นมากๆ ผู้บริหารสูงสุดควรเป็นผู้ริเริ่มกิจกรรมจัดการความรู้ โดยกำหนดตัวบุคคลที่จะทำหน้าที่ คุณเอื้อ ซี เค โอ ซึ่งควรเป็นผู้บริหารระดับสูง เช่น รองผู้จัดการธนาคาร ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคาร หรือ Chief Knowledge Officer ซี เค โอ บทบาทแรกของคุณเอื้อก็คือ นำเป้าหมาย หรือหัวปลาไปชี้แจงและโน้มน้าวผู้บริหารสูงสุดให้เห็นความสำคัญของหัวปลาครับ และให้ผู้บริหารสูงสุด หรือ ซี อี โอ มอบนโยบายในการดำเนินการครับ บทบาทที่สองของคุณเอื้อคือการหาคุณอำนวย และร่วมกับคุณอำนวย เพื่อกำหนดเป้าหมายหรือหัวปลาในระดับย่อยๆสำหรับผู้ปฏิบัติงานที่เชื่อมโยงกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย และยุทธศาสตร์ขององค์กร เป็นต้นแบบการเรียนรู้และต้นแบบการบริหารการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนการจัดการความรู้ในระดับองค์กร พร้อมทั้งคอยติดตามความเคลื่อนไหวของการดำเนินการ ให้คำแนะนำและแสดงท่าทีชื่นชมในความสำเร็จ เพื่อกระตุ้นและสร้างความภาคภูมิใจแก่พนักงานครับ เชื่อมโยงการจัดการความรู้เข้ากับกลยุทธ์ขององค์กร และจัดสรรทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับใช้ในกิจกรรมจัดการความรู้ครับ หรือ Knowledge Facilitator เค เอฟ เป็นผู้คอยอำนวยความสะดวกในการดำเนินการจัดการความรู้ครับ เป็นนักจุดประกายความคิด และเป็นนักเชื่อมโยงระหว่างผู้ปฏิบัติ คือคุณกิตกับคุณเอื้อ โดยหน้าที่ที่คุณอำนวยควรทำคือ ส่งเสริมและจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เช่น ชุมชนนักปฏิบัติคอปหรือ Community of Practice นำความสำเร็จมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถอดความรู้ออกมาจากวิธีทำงานที่นำไปสู่ความสำเร็จ ซึ่งเป็นหัวใจในการบรรลุเป้าหมายหลักของธกสนั่นเองครับ สนับสนุนการใช้เทคโนโลยีการสื่อสารและสารสนเทศ เช่น เว็บไซต์ เว็บบอร์ด เว็บบล็อก อินทราเน็ต ระบบคลังความรู้ เป็นต้นครับ Facilitator คือผู้ปฏิบัติงานที่เป็นพระเอกหรือนางเอกตัวจริงของการจัดการความรู้ครับ เพราะเป็นผู้ดำเนินกิจกรรมจัดการความรู้ประมาณร้อยละเก้าสิบถึงเก้าสิบห้า อันที่จริงแล้ว คุณกิตเป็นเจ้าของหัวปลาโดยแท้จริง เพราะเป็นผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์ และเป็นผู้ที่ต้องมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และประยุกต์ใช้ความรู้จนสามารถบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ครับ หรือ Network Manager เป็นผู้ที่คอยประสานเชื่อมโยงเครือข่ายการจัดการความรู้ระหว่างหน่วยงานภายในธกส ให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวงที่กว้างขึ้น เกิดพลังร่วมมือทั้งเครือข่ายในการเรียนรู้และยกระดับความรู้แบบทวีคูณครับ ระบบที่ช่วยในการถ่ายทอดที่จัดทำสำหรับพนักงานโดยเฉพาะคือเว็บไซต์การจัดการความรู้ที่มีระบบคลังความรู้ธกสหรือ แอล อาร์ Learning Repository พัฒนาขึ้นเพื่อรวบรวมและเผยแพร่องค์ความรู้ที่ได้จากกิจกรรมต่างๆที่ธนาคารจัดขึ้นอาทิชุมชนนักปฏิบัติหรือ คอป การพัฒนาทักษะการสร้างองค์ความรู้จากการปฏิบัติหรือ พี บี แอล การถอดองค์ความรู้กูรูธกสเป็นต้นครับ นอกจากนี้ยังมีเว็บไซต์ส่วนงานต่างๆที่ถ่ายทอดความรู้ของแต่ละส่วนงานสำหรับการถ่ายทอดความรู้สู่บุคคลหรือองค์กรภายนอกธนาคารผ่านเว็บไซต์แผ่นดินทอง เว็บไซต์ KM Portal อีกด้วยครับ ตอนนี้คุณก็ได้รู้จักกับการจัดการความรู้หรือ Knowledge Management KM กันไปแล้วนะครับ หวังว่าคุณจะสามารถตอบคำถามต่างๆได้อย่างชัดเจน และสามารถเลือกใช้เครื่องมือในการจัดการความรู้ที่มีอยู่ในธกสได้อย่างเหมาะสมกับงานในความรับผิดชอบของคุณ และเข้าใจบทบาทของบุคคลที่จะมาช่วยให้เกิดการจัดการความรู้ เพื่อที่คุณสามารถสร้างประสิทธิภาพให้กับงานของคุณ และธกสของพวกเราต่อไปครับ
จะไม่ดีนะไก่ตี้ไก่เก๋
จะได้เรียนรู้ในบทเรียนการพิสูจน์ข้อมูลลูกค้ามีดังนี้ค่ะ หนึ่ง การพิสูจน์ข้อมูลลูกค้า สอง เทคนิคการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ถ้าพร้อมแล้วคลิกที่ปุ่มถัดไปเพื่อเข้าสู่บทเรียน
สวัสดีครับพี่พัฒน์เจอพอดีเลยครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามหน่อยครับ
เรื่องอะไรคะน้องการ
คือเมื่อวานลูกค้าก็โทรมาบ่นว่าทำเรื่องขอสินเชื่อทำไมไม่ผ่าน ทำไมทำยากจัง ถามข้อมูลไปก็เยอะแยะ ทั้งเรื่องธุรกิจและก็เรื่องส่วนตัว แถมขอเอกสารอีกเพียบเลย แล้วมาบอกว่าไม่อนุมัติ เขาก็ไม่ค่อยพอใจครับ ถามผมว่าเอาเกณฑ์อะไรมาตัดสินเขาว่าไม่ควรได้ ผมก็เลยอยากจะมาถามพี่พัฒน์เพื่อเป็นความรู้ครับ ว่าธนาคารมีเกณฑ์ในการพิจารณาสินเชื่ออย่างไรครับ
อ๋อ แบบนี้คงโดนลูกค้าตัดชุดใหญ่มาเลยใช่ไหมคะ มามาเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังค่ะ เสนอสินเชื่อของธนาคารมีสามข้อคือ หนึ่ง วัตถุประสงค์ในการกู้เงิน ผู้กู้จะนำเงินกู้ไปทำอะไร แล้วเกี่ยวกับกิจการหรือไม่ ให้ไปแล้วจะช่วยให้กิจการมีกำไรมากขึ้นหรือไม่ สอง การชำระเงิน พิจารณาดูแหล่งที่มาของการชำระคืนเงินกู้ และระยะเวลาการชำระคืน ซึ่งจะดูในเรื่องของความสามารถในการชำระคืน และพฤติกรรมการชำระเงินที่ผ่านมาในอดีต มีปัญหาการชำระเงินในอดีตแบบที่อยู่ไหม มีวินัยการเงินหรือไม่ และ สาม การป้องกันความเสี่ยง คือผู้กู้มีหลักประกัน หรือมีคนค้ำประกันหรือไม่ค่ะ ซึ่งการได้มา ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ธนาคารก็ต้องมีการพิสูจน์ข้อมูลลูกค้าค่ะ
ทำไมต้องมีการพิสูจน์ข้อมูลลูกค้าครับ
เนื่องจากการพิสูจน์ข้อมูลลูกค้าเป็นกระบวนการที่เราใช้ในการรู้จักลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นประวัติการเดินเครดิต ผลการดำเนินงานทางการเงิน หลักประกันและผู้ค้ำประกัน ซึ่งใช้ในการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อของธนาคาร หนึ่ง การหมุนเวียนบัญชีกระแสรายวันย้อนหลัง หกถึงสิบสอง เดือน ประวัติเก็บคืนย้อนหลังภายใน หก เดือน การหมุนเวียนของสินเชื่อประเภททุนหมุนเวียนย้อนหลังอย่างน้อย หก เดือน มีการใช้เกินวงเงินหรือไม่ ประวัติการชำระหนี้ ประวัติข้อมูลเครดิต ประวัติการดำรงสต็อกสินค้าหรือวัตถุดิบ ประวัติการใช้สินเชื่อหรือวงเงินต่างประเทศ ซึ่งที่มาของข้อมูลจะมาจากการสัมภาษณ์ผู้บริหาร เอกสารข้อมูลเครดิตบูโร รายงานการเดินบัญชีทั้งที่มีผลกับธนาคารและธนาคารอื่น รายงานการตรวจสอบสต็อกหรือวัตถุดิบ งานการเงินจะประกอบด้วยข้อมูล งบการเงินที่ได้รับการตรวจสอบหรือไม่ได้รับการตรวจสอบ ชื่อผู้สอบบัญชี เลขที่ผู้ตรวจสอบ ชื่อสำนักงานของผู้สอบบัญชี การวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงิน อันดับเครดิตลูกค้าทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ การวิเคราะห์ความสามารถในการชำระหนี้ ประมาณการทางการเงิน ซึ่งที่มาของข้อมูลจะมาจากการสัมภาษณ์ผู้บริหาร สมาคมผู้สอบบัญชี งบการเงินที่ผ่านการรับรองจากผู้สอบบัญชีรับอนุญาต ประเภทงบการเงิน งบสรรพากร งบดุล งบกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสด หมายเหตุประกอบงบการเงิน รายงานผู้สอบบัญชี งบการเงินที่ต้องการ งบการเงินย้อนหลัง สาม ปีติดต่อกัน โดยปีสุดท้ายต้องเป็นงบการเงินปีล่าสุด ประกันและผู้ค้ำประกัน จะประกอบด้วยข้อมูล ประเภทหลักประกันที่ธนาคาร มูลค่าหลักประกัน ภาระหลักประกัน ซึ่งที่มาของข้อมูลจะมาจากการสัมภาษณ์ผู้บริหาร แบบสำรวจหลักทรัพย์ และราคาประเมินหลักประกันที่เสนอขอวงเงินในครั้งนี้ ข้อมูลทั่วไป เอกสารการตรวจสอบภาระของผู้ค้ำประกัน
ครับ
การจะตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลดังกล่าวข้างต้น ต้องอาศัยเทคนิคการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ซึ่งการตรวจสอบข้อมูลเป็นหน้าที่ของพนักงานฝ่ายธุรกิจค่ะ
พนักงานศูนย์ธุรกิจต้องตรวจสอบข้อมูลอะไรบ้างครับ
หน้าที่ของพนักงานศูนย์ธุรกิจต้องตรวจสอบข้อมูล ส่วนหลักๆคือ หนึ่ง Capacity และ Capital สอง Character และ สาม Collateral ค่ะ Capacity และ Capital จะเป็นตัวบ่งบอกความสามารถทางการเงินของผู้กู้ในการชำระคืน หากเราไม่สามารถเชื่อใจได้ว่าผู้กู้มีกำลังทรัพย์มากพอในการชำระคืน การที่ผู้กู้จะได้รับเงินก้อนนั้นย่อมเป็นเรื่องยากค่ะ เราจึงต้องมีการตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้กู้สามารถชำระคืนได้จริงค่ะ การตรวจสอบข้อมูลในส่วนของ Capacity และ Capital จะประกอบด้วย หนึ่ง งบการเงินรับรอง สอง งบบริหาร สาม รายได้ สี่ ลูกหนี้การค้า ห้า เจ้าหนี้การค้า และ หก การตรวจสอบ Bank Statement ค่ะ